กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ จังหวัดตาก นำนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตามถิ่นทุรกันดารเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนระดับประเทศที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ พันตำรวจเอกสุภวัฒน์ศรีชัยชนะ ผู้กำกับการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ นำนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดตากตามถิ่นทุรกันดารเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ละอ่อนจ้างศึกเกมส์ซึ่งเป็นภาษาเหนือระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกีฬาราชนิเวศกีฬาสถานจำนวน หก ชนิดกีฬาค่ะก็จะมีฟุตบอล วอลเลย์บอล กรีฑา เปตอง แชร์บอล และกีฬาพื้นบ้าน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย แสดงความสามารถ และสานสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละศาสนาและชนเผ่าเข้ามาไว้ด้วยกัน โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง อีกทั้งยังทำให้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด